โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
จะเอาของ
ให้พี่ได้ฝันดี
เอาผู้ชายตีเสร็จยัง ผู้ชายตีเสร็จแล้วยังอ่ะเห็นผู้ชายอยู่โดมหนึ่ง
เธอครับ
ไม่รู้ตีเสร็จแล้ว
เธอครับ เธอ เราไปพักไหม เดี๋ยวเขาอยู่กับเพื่อนเขาก็ได้ เธอ
ไป
ใช่เธอว่าเธอไม่ไหวแล้วเขาไม่อยากยื้อเธอไว้อ่ะ สุดท้ายเธอก็ต้องไปอยู่ดี
เขาไปนอนแล้วนะ
ฝันดีค่ะพี่รักของเขา มา เอ้า ฝันดีค่ะ อ่ะ
ว่า
หมวกเขาด้วย
เขาไปแล้วนะครับ จุ๊บว่า
ไม่หมวกแบบนี้เอาหมวกดี
หมดแบบไหนอ่ะ
ๆเอาหมวกดี
จุ๊บว่า
ๆไม่
ฝันดีนะครับจุ๊บว่า
มัวมัวมัวดี
มั่วมั่วมั่ว
ฝันดีค่ะบ๊ายบาย
เขาไปแล้วนะ
ครับบินเลย
ต้องไล่หรอก
เอ้า
ไปอยู่แล้ว
เป็นบ้าอะไรอีกอ่ะ แม่ไปแล้วน่ะ ทำไมทักหาใครบอกคะบอกสาวคนไหนอีกอ่ะ
ว่าไงวีระ ไม่มีตังค์ตังค์หมดแล้ว เหลือ ยืมหมอยคืนวันไหน เออ ไม่มีตังค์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 ไปนอนแล้วไปนอนแล้วแค่นี้แหละฝันดีเว้ย ใช่เหรอ แต่กูรักมึงเหมือนเดิมเว้ยเพื่อนเลิฟแค่นี้ โทรมาเสียงหวานเลย มายืมตังค์ เขาไปแล้วเด้อ
ครับ
ไปไหนดีวะ
ไม่นอนสิ
เอออยากรีบอยากให้เขาไปเนาะ
ไม่ใช่
ดูรีบเนาะ
ไม่ได้ดูรีบก็เธอม่วงอะ เขาอยากให้เธออยู่แหละ แต่ว่า
งั้นเขาอยู่แต่ว่าเขาจะนอน
ไม่ได้จะอยู่เพื่ออะไรเธออยู่แล้วก็นอน เธอจะอยู่ให้โดนค่าปรับแบบนั้นเหรอ
แต่เขาก็ต้อง5 ทุ่มเขาต้องมาซ้อมแล้วเขาจะไปนอนดีไหมเนี่ยโอ้ยนอ
เธอก็ค่อยตื่นมาซ้อมสิ5 ทุ่ม
มันบ่ตื่นหรอกเธอเอ้ย เขาบอกเลยถ้าหลับยาวอ่ะ3 ทุ่มแล้วอีก2 ชั่วโมงเองนะ
แล้วเธอก็กินจีบีด
จีบีด
จะได้
กินแล้วจะได้ดีด
อ๋อ
หาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับเนี่ย
เซเว่นก็มีนะครับแล้วก็
เซเว่นก็มี
ร้าน
สะดวกซื้อทั่วไปก็มีอ๋อ โอเคครับได้เลยเดี๋ยวเขาจะไปซื้อมากินนะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ มันถึงเวลา ที่โอมต้องไป ไปก่อนนะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
คิดถึงนะครับ
คิดถึงใคร
คิดถึงเธอนะครับ
ครับ
ครับ
คิดถึงนะครับ
ครับคิดถึงเหมือนกันครับ คิดถึงมิเกลเหมือนกันนะครับ
หลายรอบแล้วแม่ง
เกลพี่ไม่มีเพจเกล
พี่ก็เหมือนกัน
พี่ผิดอะไร
พี่ผิด
พี่ไม่มีเพน เขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ยเขาเรียกว่าทดสอบจิตใจไงเข้าใจปะ
ทดสอบอะไรก่อน
เอ้า นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ก็ถามว่าคิดถึงเหรอครับ
เดี๋ยวจะไม่ได้ไปแล้วนะถ้าไม่ไปอ่ะ
มาละ
คนที่กวนประสาทเก่งขนาดนี้ เป็นของเธอนะ
คุณนะ
ไปได้แล้วโอ้ย black market เขาจะไปเล่นเขาจะได้ไม่หลับ
เป็นของคุณนะ
เธอ
คนที่หึงเธอขนาดนี้เป็นของเธอนะ
ครับ
คนที่รักเธอมากขนาดนี้เป็นของเธอนะ
พอแล้วรู้แล้ว เขารู้แล้ว เธอเขาบอกเธอเขาจะบอกเฮ้ยเขาจะพูดอะไรเขาพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เลยจะบอกว่า
เขาจะบอกว่า แลกฟูเรียกับ GTB ขับกันไหมเขาอยากขับฟูเรียจัง
ได้เอาไหม
เอาเขาเบื่อรถเขาละ
แลกไงอ่ะ
ก็โอนไงเธอโอนแลกกันใช่ อยากขับฟูเรียพอเธอจะเอาคืนหรือว่าเธออยากขับ เธอก็มาโอนคืนตอนไหนก็ได้หรือถ้าเขาอยากเอาคืน
เลยไหมล่ะ
ได้ เขาน่าจะไปเล่น black market เขาไม่น่าจะนอนแล้วเธอ
แล้วมีตี้เหรอ
ไม่มีไม่รู้ไม่มีไม่รู้
ขึ้นรถขึ้นรถ
เดี๋ยวเขาน่าจะไปนัวส่วนหน่องคนเดียวก็ได้ถ้าไม่มี ฮัลโหลเพื่อนอยู่แลนเหลืองเพื่อนกำลังไป black market ใช่ วันไหนพอร้อนวันไหน ร้อนแล้วตอนนี้เหรอ โอเค เออ ไม่รู้ว่าตอนนี้ ไม่วันเนี้ยกู5 ทุ่มกูมีซ้อมเนี่ย อาจจะมาอีกทีหลังเที่ยงคืนไม่รู้มาหรือเปล่าถ้าไม่ง่วงอ่ะน่าจะมา ใช่ ได้อยากเล่นด้วยได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะเพื่อน love เรามีนายนายมีเราเสมอ ได้อยู่แล้วได้ได้อยู่แล้ว
ดูแก๊งเขาดินับวันรถไม่พอต้องขับรถเมล์
ไม่
<laughs>
อะไรนะ
นับวันโคตรเยอะโคตรเยอะอ่ะ
เดี๋ยวว่ากันแล้วกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทักบอกโอเคไหม โอเค
นึกว่าทัวร์จีน ดูดิ
<laughs>
<laughs>
นั้นแห่ไปงานบวชใครหรือเปล่าเธอ
ไม่ใช่เดอะแก๊งเขา
ทำไม มันเยอะจังวะ โคตรเยอะอะ
<laughs>
คนที่นอนเก่งขนาดนี้
เป็นของเธอนะ
เป็นของคุณนะ แต่ว่าตอนนี้
เขาไม่เอาอ่ะถ้านอนจริงอ่ะ
อะไรนะ เอ้า ทำไมอ่ะ
เขาไม่ชอบไม่มีเวลาให้นอนอย่างเดียวไม่คิดจะทำอะไรอยู่ด้วยกันไปก็ล่มจม นอนทั้งวันทั้งคืนนอนกินบ้างกินเมืองนอนไม่หยุดไม่หย่อนนอนอยู่นั่นงานการก็ไม่ทำอะไรก็ไม่ทำข้าวก็ไม่กินน้ำก็ไม่อาบนอนอยู่นั่นน่ะ
ก็มานอนกับเขาดิ
ไม่เอา
นอนเตียงไงนอนเตียงเขาเจ็บเนี่ยเขาต้องไปนอนเตียงก่อน จะนอนไปนอนเตียงกับเขาไหม
ไปนอนเตียงบ้านเขาเปล่า
ไป เธอต้องไปกับเพื่อนเนี่ยเธอไปกับเพื่อนก็ได้เดี๋ยวเขา กลับบ้าน
เธอเอาฟูเรียไปเลยมะแต่ว่าฟูเรียสีชมพูนะ
ไปเล่นแบ็คมาร์เก็ต ใช่ เอา
เธอไปเปลี่ยนสีก็ได้นะ
ไป ไม่เปลี่ยนดูก่อน
เปลี่ยนได้นะเธอ
เปลี่ยนสีได้แต่ห้ามเปลี่ยนใจจากเขานะ
เขาไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว
ไม่เปลี่ยนแต่ว่ามีเพิ่มใช่ปะ
ใช่
ฮ่าฮ่า
มีเธอด้วยแล้วก็มีเพิ่มด้วย
เอออันนี้ดีเธอ
ไม่
อันนี้ดีอันนี้ดี
เธอซื้อบัตรสิ
ซื้อเดี๋ยวเขาซื้อบัตรเทรดให้
แล้วเขาจะต้องซื้อของเขาด้วยเหรอ
ไม่เขาซื้อให้เธอไงสองใบต้องใช้สองใบ อยากขับฟูเรีย ฟูเรียฟูเรีย
แต่มันก็เหมือนกันป่ะเธอ
ไม่เหมือนมันคนละแบบกัน
มันก็ถูกคนละแบบแต่หมายถึงแบบรถแบบเลี้ยวความแรงอะไรเนี่ย
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนี่หรอ
ไม่เหมือนสักอย่าง มีแค่ฉัน ที่เหมือนเธอ
อะไรอ่ะ
ฉันรักเธอ
ฉันก็รักเธอ
เหมือนที่เธอรักฉันเอ้ยรัก ฉนเฉินฉุน
ฉัน
รักฉันอ่ะฮะ นั่นแหละ ก่อนที่ฉันรักเธอ
เธอก็รักฉัน
ฉันรักคนอื่นมาก่อนเอ้ยไม่ใช่
อ้าว เธอต้องมาเบิกรถปะ
เธอ เธอครับ
ฮะ
ถ้าเกิดเราทะเลาะกันล่ะ
เราทะเลาะกัน
ใช่
แล้ว ไง
ไม่มีอะไรหรอกปะไปเบิกรถปะ
อ่ะ
รถที่บักเก่งขนาดนี้ เป็นของเธอนะ
เขาไม่ได้อยากได้อะรถที่บักเก่ง เธอรถเขาก็บักอ่ะ แม่งบักไม่หยุดเลย
เขาไม่บัก เขาหายแล้ว เธอเลขอะไร
1043อุ้ยหายแล้ว
104อะไรนะเมื่อกี้
1073ครับ
กระเป๋าใครอ่ะ104อ่ะ
กระเป๋าเขาเมื่อวานน่ะ
ความจำดีนะ
1043สวัสดีครับพี่
ที่รักไปเทรดรถเขาต้องไปแบล็คมาร์เก็ต
ครับ
ครับ
ไปทันเหรอเนี่ยเหลือ3 นาที
มันทันเหรอวะ
เธอกระเป๋าอะไร
ต้องทีละคนใช่ไหม ต้องเทรดทีละคนปะ
มันก็มีเลขกระเป๋าอยู่ไม่ใช่หรอ
ใช่เหรออยู่บนรถได้ใช่ไหม
ได้แหละ
เธอเลขอะไรนะ10เลยนะ
107
1073
อ๋อมันต้องลงข้างล่างรถว่ะเธอ
แต่เขาเห็นเลขเธอนะ
เธอเดินมาเธอโดนมา
1073เขาโอนเลยนะ
ครับ อ๋อโดนให้เธอเดินเลขอะไรอ่ะ
306 อันนี้บัตรแก๊งครับเธอ
เขาก็ว่า ให้เขาโอนด้วยค่ะ
โคตรซื่อบื้อ
1306เหรอ
ใช่ครับ306
เฮ้ย
โคตรซื่อบื้ออะ เออถ้าเธอจะใช้หรือว่าเธออยากขับเธอบอกเขานะเดี๋ยวเขาเอามาโอนคืนให้โอเคไหม
ได้ ได้ครับ
แต่เขาแค่อยากเปลี่ยน feel เฉยๆเขาขับ GTB มา
แล้วถ้าเธออยากเอาคืนเธอก็มาบอกเขานะ
นานเติบแล้วอะ
ถ้าเธอผับเบื่อแล้วอ่ะ
โอเค เขาว่าเขาไม่น่าไปทันแล้วว่ะเธอ
เขาก็ว่างั้นแหละ
ทีเดียว
อยู่ไกลไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่ไปละแม่ง
คนที่ซื่อบื้อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
เธอเขาน่าจะไม่ได้นอนแล้วนะแต่ว่าเขาจะเหม่อพักใหญ่ๆโอเคไหม เขาจะเหม่อไป
โอเค
ไปไหนไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเขาจะไปหาเพื่อนเขา
โอเค
เธอ
ได้
แล้วเธอมือที่ไหนอ่ะ
อืมน่าจะไปเหม่อบ้านครับ
โอเค
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเขานอนเขาไม่น่าตื่นไปซ้อมเธอไปส่งเขาพาวหน่อย
เหม่อให้จริงนะไม่ใช่ไปอยู่กับใคร
เออเดี๋ยวไปเอาไปด้วยเลยไหมล่ะ ก็ไม่เอาอีก
เอา
นะ ไม่ใช่คนละตับ คนที่ระแวงเก่งขนาดนี้ เป็นของคุณนะ
ใครระแวงไม่มีอ่ะ
เธอไง
เขาระแวงอะไรอ่ะ
เฮ้อ เฮ้อ
ตรงไหนที่ระแวงอ่ะ
มันเห็นเห็นกันอยู่ ระแวง ก็เห็นพูดแต่แบบ อะไรแนวแนวนั้นน่ะไปค่ะคนนู้นไปหาคนนี้ตอนนี้ อย่าไปทำงานคนนี้ช่วยคนนั้นคนนู้น ระแวงไหมล่ะแบบเนี้ย
ถ้าเธอชอบพูดให้เขาระแวงอ่ะ จริงไหมล่ะ
เขามีจริงๆเขาจะพูดไหมล่ะ เธอคิดว่า
เขาก็ไม่รู้นี่อันไหนจริงอันไหนหลอก
แต่เขารักเธอนะ อันเนี้ยเรื่องจริง
อันนี้จริงหรือหลอก เฮ้ยเธอข้างบน เธอ
อีกแล้วเหรอ มันมาอีกแล้วเหรอ
โอ้ยขอบคุณที่ส่งฟ้าให้หนู
น่ารักเนาะ
ใช่
หมายถึงเธออะ
น่ารักเนอะ
ครับไปส่งพาวหน่อยครับส่งพาวหน่อย
นะ
เธอเขาขอไปพาวทะเลทรายได้ไหมอะเขาอยากอยู่กับเธอนานๆอ่ะ
เธอบ้าไปแล้ว
เขาล้อเล่น
แล้วเพื่อนเขาเบิกรถกันได้ยังเนี่ยเธอดูสิ วิเพื่อนเขาไปหมดแล้ว
ไปแล้วมั้งเธอ <laughs>
เอ๊ะ
ขอยืมตัวก่อนนะครับ
เราไปส่งเขาที่เพื่อนเขาเลย
ใช่ เธออย่าเพิ่งเก็บรถนะครับ โอเคไหมเผื่อรถเขาบัก
โดเร
<laughs>
บื้อ
คนที่ซื่อบื้อขนาดนี้
เธอข้างบนหัวเมื่อกี้เขาเห็นมันบินอยู่ เขาเห็นมีอะไรบินอยู่บนหัว
ใช่เหรอ
ใช่ เขาไม่ได้ตาฝาด
เก็บรถเธอไม่บัก
ผีปู่ย่าตามหลอกหลอนเหรอ
เขาว่าใช่ ไปส่งที่ไหนครับ
แป๊บนึงโทรหาเพื่อนก่อน
ถ้าจากการคาดเดาแล้ว
ตรงนี้ครับเธอ
ขอคนละโยชน์เลย
ร้านเสื้อผ้า
<laughs> สรุปยังไม่ได้ไป
<laughs> วิเขาพกตัง200,000เขาว่าแล้วทำไมเขาไม่ได้กดตังเลย
โอ้ย เอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อน
ไม่เป็นไรเธอไม่เป็นไร
โอเคเอ้ยเอ้ย มาปล้นดิร้านเสื้อผ้า เป็น200,000เขาไปแล้วนะ เขาไปเหม่อแต่เขาน่าจะไม่ได้นอนหร
เราจะมาปล้นเขาเหรอ
อก ปล้น
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเร็วเดี๋ยว
จุย ปล้นจี
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเร็ว
ปล้นเจ
บอกเลขเร็วหน่อย
ปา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 
เจอกันนะครับที่รักของเขา
เอา โอ้ยหวานเกิน ทีเชิ้ตสอง